สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกของเราในวันนี้นะครับ คือเรากำลังเจอกับความท้าทายสำคัญอันหนึงในการจัดการศึกษาเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือเอ่อจะทำยังไงให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยได้รับการดูแลได้รับการพัฒนาตามศักยภาพที่มันต่างกันไปของแต่ละคน แต่ว่าในความท้าทายนี้เอง เทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทเออมอบเครื่องมือใหม่ ๆ ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาเป็นเอ่อเหมือนเป็นผู้ช่วยในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า แผนพัฒนาการเรียนรู้รายบุคคล หรือ ไอ ดี Plan ได้ยังไง ซึ่งเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนเป็นคู่มือการใช้งาน เอ ไอ สำหรับคุณครูเลยนะคะ คือเป็นชุดตัวอย่างคำสั่งหรือ prompt ที่คุณครูหลาย ๆ ท่านได้ทดลองใช้จริงกับ เอ ไอ อย่าง Notebook แอล เอ็ม ค่ะ
อ๋อ ครับครับ ชุดคำสั่งพวกนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นเข็มทิศนำทางให้ เอ ไอ เลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจข้อมูลนักเรียนแต่ละคน ไปจนถึงการเอ่อคิดค้นกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ออกแบบวิธีการวัดผลที่เหมาะสมด้วย และจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือ ทุกอย่างเนี่ยมันถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันโดยใช้ธีมลำไย ผลไม้ที่คุ้นเคยกันดีในบ้านเรานี้เอง
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการแกะรอยกระบวนการคิดเบื้องหลังชุดคำสั่งเหล่านี้ทำความเข้าใจว่ามันสั่งการให้ เอ ไอ ทำงานยังไงในแต่ละขั้นตอน เพื่อให้ได้มาซึ่งแผนการเรียนรู้ที่มันใช่สำหรับนักเรียนแต่ละคนจริงๆอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่ากดปุ่มปุ๊บแล้วได้แผนออกมาเลย แต่ว่ามันมีกระบวนการมีวิธีคิดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ข้างในค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ จากชุดคำสั่งตัวอย่างที่เรามีเนี่ย ทั้งของคุณพัคนัทคุณปุญญพัฒน์หรือคุณพิชาภา ดูเหมือนว่าจุดเริ่มต้นนี้มันจะมีรูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับ ขั้นตอนแรกสุดเลยนี่คืออะไรครับ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องทำให้ เอ ไอ เนี่ยรู้จักข้อมูลที่กำลังจะทำงานด้วยก่อน อืม เหมือนเราต้องแนะนำเพื่อนร่วมงานใหม่ ให้รู้จักข้อมูลโปรเจกต์ก่อนจะเริ่มงานประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะงั้น prompt ที่ หนึ่ง ส่วนใหญ่ก็เลยจะเน้นไปที่การให้ เอ ไอ ทำความเข้าใจไฟล์ข้อมูลนักเรียนที่ป้อนเข้าไป อาจจะเป็นคำสั่งตรงๆเลยเช่น โปรดตรวจสอบไฟล์ที่แนบมานี้ แล้วช่วยวิเคราะห์และสรุปสาระสำคัญให้หน่อย หรือไฟล์นี้มีข้อมูลอะไรบ้าง บอกรายละเอียดมาซิอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเหมือนเป็นการปูพื้นฐานให้ เอ ไอ มีวัตถุดิบตั้งต้นที่ถูกต้อง ก่อนจะไปต่อยอดวิเคราะห์สินะครับ แล้วพอ เอ ไอ เข้าใจข้อมูลเบื้องต้นแล้ว ขั้นต่อไปล่ะครับ คืออะไรครับ
สั่งให้ เอ ไอ เจาะลึกลงไปในข้อมูลนั้น เพื่อระบุสิ่งที่เรียกว่าจุดเด่นหรือ strengths นะคะ แล้วก็จุดที่ควรพัฒนาหรือ areas for development ของนักเรียนแต่ละคน คือไม่ใช่แค่มองภาพรวม แต่ต้องมองเห็นรายละเอียดเฉพาะบุคคลเลย ทั้งด้านความรู้ความสามารถ แล้วก็ด้านพฤติกรรมหรือทักษะอื่น ๆ ด้วยค่ะ
ตรงนี้เองสินะครับที่เริ่มเห็นความแตกต่างในการใช้งานจริงใช่ไหมครับ อย่างที่คุณจารุณีระบุใน prompt ว่า อยากได้ผลการวิเคราะห์เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ หรืออย่างของคุณทศพรที่ไม่ได้ให้วิเคราะห์เฉยๆ แต่ขอให้ เอ ไอ เสนอเออแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาต่อไปเลย มันสะท้อนว่าคุณครูแต่ละท่านก็มีมุมมอง มีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงในการนำข้อมูลไปใช้ต่อนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้โครงสร้างหลักๆ เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเป้าหมายของคุณครูแต่ละท่านเลย ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีของการใช้ เอ ไอ แบบที่เป็น prompt based เนี่ยแหละค่ะ คือมันยืดหยุ่นได้ แต่ว่าหัวใจสำคัญของขั้นตอนนี้ก็ยังคงเป็นการทำความเข้าใจนักเรียนอย่างลึกซึ้งอะค่ะ เหมือนการวินิจฉัยโรคโดยละเอียด ก่อนที่จะวางแผนการรักษาต่อไปค่ะ
ผมว่าน่าสนใจนะครับ การที่ต้องระบุทั้งจุดเด่น แล้วก็จุดที่ควรพัฒนาเนี่ย มันเหมือนเป็นการมองนักเรียนแบบรอบด้านเลย ไม่ใช่แค่หาข้อบกพร่อง แต่ยังมองหาศักยภาพที่จะส่งเสริมต่อยอดได้ด้วย พอเราเห็น prompt สังเคราะห์ที่ หนึ่ง กับ สอง ที่รวมแนวคิดจากหลาย ๆ ท่านเข้ามาเนี่ยนะครับ โปรดตรวจสอบไฟล์ จากข้อมูลนักเรียน โปรดวิเคราะห์และสังเคราะห์จุดเด่น และจุดที่ควรพัฒนาพร้อมเสนอแนะแนวทางในการส่งเสริมด้วย ก็ยิ่งชัดเจนเลยว่า นี่คือกระบวนการทำความเข้าใจแล้วก็วินิจฉัยที่เป็นระบบจริง
ใช่ค่ะ แล้วการมีแนวทางส่งเสริมเบื้องต้นจาก เอ ไอ ในขั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการจุดประกายไอเดียให้คุณครูได้นะคะ ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ
ๆ มาถึงหัวใจสำคัญแล้วสินะครับ พอ เอ ไอ วิเคราะห์โปรไฟล์นักเรียนเรียบร้อย รู้แล้วว่าใครเก่งด้านไหน ต้องเสริมอะไร ขั้นต่อไปตาม prompt ที่ สาม ก็คือการสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้ขึ้นมา ตัวอย่างจากคุณพักคณัทคุณปุญญพัฒน์คุณทศพร คุณสิริรัตน์เนี่ยต่างก็มีเป้าหมายร่วมกันคือ ให้ เอ ไอ ออกแบบกิจกรรม โดยมีลำไยเป็นตัวเชื่อมโยงใช่ไหมครับ
ค่ะ การเลือกใช้ธีมลำไยนี่ถือว่าฉลาดมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในบริบทของนักเรียนจริง ๆ มันจับต้องได้เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน หรือว่าท้องถิ่นได้ง่ายทำให้การเรียนรู้ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือว่าเป็นนามธรรมเกินไปค่ะ มันช่วยสร้างความหมายแล้วก็ความเชื่อมโยงทางอารมณ์ได้ดีกว่าการเรียนจากตำราอย่างเดียวเยอะเลยค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือหลายๆ prompt ไม่ได้แค่ขอกิจกรรมทั่วไป แต่ระบุชัดเจนเลยว่าต้องการ active learning อย่างของคุณจารุวรรณหรือคุณทศพรนี่ชัดเลยทำไมการเน้น active learning มันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
อืม Active Learning นี่เป็นหัวใจของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะมันเปลี่ยนบทบาทของผู้เรียน จากเดิมที่อาจจะนั่งฟังเฉยๆ เป็น passive learner เนี่ย ให้กลายเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน หรือ active participant คือได้ลงมือทำ ได้คิด วิเคราะห์แก้ปัญหา ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันไปกระตุ้นการทำงานของสมองในระดับที่สูงขึ้นทำให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง แล้วก็จดจำได้นานกว่าการรับข้อมูลเฉยๆ เยอะเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเปลี่ยนจากการดูคนอื่นว่ายน้ำมาเป็นการลงไปหัดว่ายด้วยตัวเองอะไรแบบนั้น พอ เอ ไอ ได้โจทย์ที่ชัดเจนแบบนี้ว่าจะต้องเป็น active learning นะ แถมยังมีธีมลำไยเป็นกรอบความคิดเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าจะสร้างสรรค์ แล้วก็ตรงเป้าหมายมากขึ้นนะครับ
แน่นอนค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ บางท่านยังระบุทักษะเฉพาะที่ต้องการจะพัฒนาผ่านกิจกรรมเหล่านี้ด้วย อย่างเช่น คุณพักคณัทที่เจาะจงเลยว่าต้องการส่งเสริม ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ผ่านเรื่องลำไย แสดงว่า เอ ไอ ไม่ได้แค่คิดกิจกรรมสนุกๆอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องคิดกิจกรรมที่ตอบโจทย์การพัฒนาทักษะตามที่คุณครูต้องการด้วยค่ะ
แล้ว เอ ไอ มันจะออกแบบกิจกรรม Active Learning เกี่ยวกับลำไยที่ส่งเสริมทักษะคณิตกับวิทย์ได้ยังไงบ้างครับ พอนึกภาพออกไหมครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้หลายแบบเลยค่ะ เช่น กิจกรรมสำรวจโครงสร้างของผลลำไย การวัดขนาด น้ำหนัก ความหวาน อันนี้ก็เชื่อมโยงทั้งวิทย์ทั้งคณิตเลยใช่ไหมคะ หรือจะเป็นการทดลองเพาะเมล็ดลำไยในสภาวะต่างๆ อันนี้ก็วิทยาศาสตร์ หรือการคำนวณต้นทุนกำไรในการปลูกหรือขายลำไย อันนี้ก็คณิตศาสตร์แล้วก็ได้ทักษะผู้ประกอบการไปด้วย หรือแม้แต่การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับลำไย อันนี้ก็ได้ทั้งวิทย์ออกแบบแล้วก็เรื่องความยั่งยืนด้วยค่ะ ซึ่ง เอ ไอ สามารถเสนอไอเดียพวกนี้ได้หลากหลายมาก ตามข้อมูลนักเรียนแล้วก็โจทย์ที่ได้รับมาเลยค่ะ
โห ฟังดูน่าสนุกและก็ได้ความรู้จริง ๆ ครับ ซึ่งพร้อมสังเคราะห์ที่ สาม ก็สรุปภาพรวมของขั้นตอนนี้ได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้โดยละเอียดในหัวข้อ มหัศจรรย์ลำไยใกล้ตัว โดยใช้แนวทางการสอนแบบ Active Learning เพื่อมุ่งส่งเสริมจุดเด่นของผู้เรียน และพัฒนาจุดที่ควรปรับปรุง มันคือการสร้างประสบการณ์ที่ทั้งตอบโจทย์การพัฒนา และก็น่าจะมีส่วนร่วมสูงมาก ๆ ด้วย
ค่ะ ทีนี้พอเรามีกิจกรรมดีๆ แล้วคำถามสำคัญถัดมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่านักเรียนได้เรียนรู้ แล้วก็พัฒนาไปตามเป้าหมายจริงๆ นี่คือจุดที่พร้อมกลุ่มที่ สี่ เข้ามามีบทบาทค่ะ นั่นก็คือการออกแบบวิธีการประเมินผลค่ะ
ใช่เลยครับ ทำกิจกรรมสนุกอย่างเดียวไม่พอ ต้องวัดผลได้ด้วย พร้อมที่ สี่ จากตัวอย่างของคุณพักคณัทคุณทศพร คุณวิลาวัน คุณจารุวรรณเนี่ย จะเห็นว่ามุ่งไปที่การให้ เอ ไอ ช่วยออกแบบการประเมินผลการเรียนรู้ โดยที่ยังคงยึดโยงกับธีมลำไยแล้วก็กิจกรรม Active Learning ที่ออกแบบไว้ตอนแรกด้วย
ค่ะ ความน่าสนใจของขั้นตอนนี้มันอยู่ที่ความหลากหลายของสิ่งที่ เอ ไอ ถูกขอให้สร้างเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ข้อสอบปรนัยธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มีความต้องการที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเครื่องมือประเมินผลค่ะ
เครื่องมือประเมินผลนี่หมายถึงอะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่คุณวิลวันและคุณทศพรระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะ เช่น rubric ซึ่งเป็นเกณฑ์การให้คะแนนที่ละเอียดมากๆ บอกระดับคุณภาพของงานหรือพฤติกรรมไปเลย หรือจะเป็นแบบสังเกตพฤติกรรมระหว่างทำกิจกรรม active learning หรืออาจจะเป็นแบบทดสอบทักษะที่เน้นการปฏิบัติไม่ใช่แค่ความจำ ซึ่งการมีเครื่องมือที่หลากหลายแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพการเรียนรู้ของนักเรียนได้รอบด้านมากขึ้นค่ะ
อืม นอกเหนือจากเครื่องมือแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องวิธีการเก็บข้อมูลด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่คุณทศพรต้องการข้อมูลถึงเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ อันนี้มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือสิ่งที่วัดออกมาเป็นตัวเลขได้นะคะ เช่น คะแนนสอบ จำนวนครั้งที่ตอบคำถาม หรือแม้แต่ความเร็วในการทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ ส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพจะเน้นที่ลักษณะ คุณภาพ หรือคำอธิบาย อย่างเช่น ผลการสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม คำตอบของนักเรียนในคำถามปลายเปิด หรือคุณภาพของชิ้นงานที่สร้างขึ้นมา การได้ข้อมูลทั้งสองแบบมาประกอบกันเนี่ย จะทำให้การประเมินมันสมบูรณ์และก็มีความหมายมากขึ้น ไม่ได้ตัดสินแค่จากตัวเลขอย่างเดียวค่ะ
อ๋อครับ เหมือนเห็นทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพของการเรียนรู้ทำให้เข้าใจนักเรียนได้ลึกซึ้งจริง ๆ แล้วมีอะไรอีกไหมครับในการออกแบบการประเมิน
อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือเรื่องการนำเสนอผลการประเมินค่ะ อย่างที่คุณประสงค์ระบุว่าอยากให้ เอ ไอ แสดงผลออกมาเป็นรูปแบบของแผนภูมิภาพ หรืออินโฟกราฟิก เพื่อให้เข้าใจง่าย ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะผลการประเมินเนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับครูอย่างเดียว แต่ต้องสื่อสารกลับไปยังนักเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้เกี่ยวข้องอื่น ๆ ด้วย การนำเสนอที่มันชัดเจน เข้าใจง่าย จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพความก้าวหน้า แล้วก็วางแผนขั้นต่อไปได้ดีขึ้นค่ะ
จริงด้วยครับ ถ้าผลประเมินออกมาเป็นแค่ตารางตัวเลขเยอะๆ ก็อาจจะดูยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นแผนภูมิภาพสวยๆ ก็น่าจะสื่อสารได้ดีกว่าเยอะเลย เป็นการคิดที่ครบวงจรจริงๆ ครับ ตั้งแต่การวัดผลไปจนถึงการสื่อสารผลเลย
และที่สำคัญที่สุดของการประเมินเลยนะคะ คือมันต้องสอดคล้องหรือ align กับเป้าหมาย แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้ที่เราออกแบบไว้ ถ้าเราเน้น active learning หรือทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์อย่างที่คุณพักคณัตตั้งเป้าไว้เนี่ย การประเมินก็ต้องวัดสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ ไม่ใช่วัดแค่ความรู้ความจำจากตำรา ซึ่งพรอมต์สังเคราะห์ที่ สี่ ก็สะท้อนความต้องการนี้ได้ดีเลยค่ะ คือต้องการเครื่องมือประเมินที่หลากหลาย ทั้งเชิงคุณภาพและปริมาณ การนำเสนอผลที่เข้าใจง่าย และแนวทางการนำผลไปใช้เพื่อปรับปรุงการสานต่อไปทำให้การประเมินไม่ใช่แค่การตัดสินนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวงจรการเรียนรู้และพัฒนาเลยค่ะ
ฟังดูแล้วกระบวนการนี้มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่วิเคราะห์นักเรียนออกแบบกิจกรรม Active Learning ด้วยทีมลำไย แล้วก็สร้างการประเมินที่สอดคล้องกัน พอได้ครบทั้ง สาม ส่วนนี้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรครับ
ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำทุกอย่างที่ เอ ไอ ช่วยสร้างสรรค์แล้วก็วิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ย มาร้อยเรียงประกอบร่างเข้าด้วยกันให้เป็นรูปธรรมค่ะ นั่นคือพรอมต์ที่ ห้า ที่เราเห็นจากคุณครูหลายท่านเลย เช่น คุณพักคณัทคุณพิชาภา คุณทศพร คุณสิริรัตน์ซึ่งมีเป้าหมายร่วมกันคือ ขอให้ เอ ไอ สังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดเพื่อจัดทำเป็นแผนพัฒนาการเรียนรู้รายบุคคล หรือ Individual Development Plan ไอ ดี Plan ฉบับสมบูรณ์ค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นการรวมพลังของ เอ ไอ ในแต่ละขั้นตอนมาสรุปเป็นแผนปฏิบัติการสุดท้ายเลยสินะครับ แล้ว ไอ ดี Plan ที่สมบูรณ์ตามที่ เอ ไอ ถูกขอให้สร้างเนี่ยครับ มันมีหน้าตาหรือว่าองค์ประกอบหลักๆ อะไรบ้างครับ
ค่ะ จาก prompt ต่างๆ ที่เราดูมานะคะ พอจะสรุปองค์ประกอบสำคัญสำคัญได้ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง คือเป้าหมายการพัฒนาที่ชัดเจน ต้องระบุให้ชัดเลยว่า จากการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ย นักเรียนคนนี้มีจุดเด่นอะไรที่ควรส่งเสริมต่อยอด แล้วก็มีจุดไหนที่ควรได้รับการพัฒนาเพิ่มเติม เป้าหมายต้องวัดผลได้ แล้วก็สอดคล้องกับศักยภาพของนักเรียนด้วยนะคะ สอง. กิจกรรมการเรียนรู้ส่วนบุคคลค่ะ ตรงนี้คือการนำกิจกรรม Active Learning ที่ลำไยที่ออกแบบไว้ มาปรับให้เหมาะกับนักเรียนแต่ละคนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ อาจจะมีความเข้มข้น ซับซ้อน หรือเน้นทักษะที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนค่ะ สาม. การวัดและประเมินผลความก้าวหน้าค่ะ ต้องระบุวิธีการและเครื่องมือที่จะใช้ติดตามความก้าวหน้าของนักเรียน เทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ อาจจะใช้rubric แบบสังเกต หรือชิ้นงานที่ออกแบบไว้ในขั้นตอนก่อนหน้า พร้อมทั้งกำหนดช่วงเวลาในการประเมินด้วยค่ะ
ซึ่ง prompt สังเคราะห์ที่ ห้า ก็จับประเด็นเหล่านี้มาครบถ้วนเลยนะครับ เป้าหมายการพัฒนา กิจกรรมการเรียนรู้ส่วนบุคคล Active Learning และการวัดและประเมินผลความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม แสดงว่านี่คือภาพสุดท้ายที่คุณครูต้องการเห็น จากการใช้ เอ ไอ ช่วยในกระบวนการนี้นะครับ
ใช่ค่ะ มันคือผลลัพธ์ที่นำไปใช้งานได้จริง เป็นแผนที่จับต้องได้สำหรับคุณครู ในการนำไปพัฒนานักเรียนรายบุคคลต่อไปค่ะ ความสอดคล้องกันที่คุณครูส่วนใหญ่จบด้วยการขอ ไอ ดี Plan แบบนี้ ชี้ให้เห็นถึงความต้องการเครื่องมือที่จะมาช่วยจัดการความซับซ้อนของการศึกษาเฉพาะบุคคล ให้ได้อย่างเป็นระบบนะคะ
พอไล่เลียงมาตั้งแต่ต้นจนจบแบบเนี้ยมันน่าทึ่งมากนะครับ ที่เราสามารถใช้ชุดคำสั่งที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายเนี่ยชี้นำให้ เอ ไอ ทำงานที่ซับซ้อนได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลย ตั้งแต่ทำความเข้าใจข้อมูลดิบ วิเคราะห์ สังเคราะห์ ออกแบบกิจกรรม สร้างเครื่องมือประเมิน จนได้เป็น idea plan ที่เชื่อมโยงกันหมด โดยมีลำไยเป็นสื่อกลาง แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา สำหรับผมนะ มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมาก ๆ เลย ถึงศักยภาพของ เอ ไอ ในการเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้การสร้างการศึกษาที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะบุคคลจริง ๆ เนี่ย มันเป็นไปได้มาก ๆ แล้วก็เป็นระบบมากขึ้นด้วยครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ และถ้าเรามองให้ไกลกว่าแค่เรื่องลำไย หรือ ไอ ดี Plan สำหรับนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ สิ่งที่เราเห็นคือแม่แบบหรือกระบวนทัศน์ในการใช้ เอ ไอ เพื่อการศึกษาเฉพาะบุคคลเลยก็ว่าได้คือ กระบวนการวิเคราะห์ ออกแบบ ประเมิน สังเคราะห์แบบนี้ สามารถนำไปปรับใช้กับเนื้อหาวิชาอื่น ๆ บริบทอื่น ๆ หรือแม้แต่ระดับการศึกษาอื่น ๆ ได้เลยค่ะ มันเปิดประตูสู่การเรียนรู้ที่อาจจะตรงจุด มีประสิทธิภาพ แล้วก็น่าดึงดูดใจสำหรับผู้เรียนแต่ละคนมากขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะคะ แถมยังช่วยลดภาระงานบางส่วนของคุณครูในการวางแผนทำให้มีเวลาไปโฟกัสกับการปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกับนักเรียนได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย มันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ใช่ไหมครับ อาจจะมีคำถามหรือว่าความท้าทายตามมา
แน่นอนค่ะ ไม่มีเทคโนโลยีไหนที่สมบูรณ์แบบไปหมดหรอกค่ะ คำถามสำคัญสำคัญก็เช่น การเข้าถึงเทคโนโลยีและ เอ ไอ เหล่านี้ของคุณครูและโรงเรียนที่อาจจะไม่เท่าเทียมกันนะคะ หรือการพัฒนาทักษะของคุณครูให้สามารถสร้างพรอมต์ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ตีความผลลัพธ์จาก เอ ไอ ได้อย่างถูกต้อง หรือแม้แต่ข้อจำกัดของ เอ ไอ เอง เช่น ความสามารถในการเข้าใจบริบททางสังคมวัฒนธรรมที่มันซับซ้อนมาก ๆ หรือความเป็นไปได้ที่จะเกิดอคติหรือ bias ในการวิเคราะห์ข้อมูล ถ้าหากข้อมูลตั้งต้นมันมีอคติแฝงอยู่ค่ะ
ประเด็นเรื่องทักษะครูในการใช้พรอมต์ที่น่าสนใจนะครับ เพราะถึง เอ ไอ จะช่วยออกแบบได้ แต่คุณภาพของผลลัพธ์ที่ออกมา มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปด้วยเหมือนกัน
ยังคงเป็นจริงเสมอค่ะ การฝึกอบรมครูจึงไม่ใช่แค่การสอนให้ใช้เครื่องมือเป็นนะคะ แต่ต้องสอนให้คิดวิเคราะห์ ตั้งคำถาม แล้วก็ปรับแก้พรอมต์ได้อย่างเหมาะสมด้วย แต่ถึงจะมีประเด็นเหล่านี้ กรอบการทำงานที่เราเห็นจากชุดคำสั่งตัวอย่างนี้ ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ สามารถเป็นผู้ช่วยคิด หรือผู้ช่วยออกแบบที่มีศักยภาพสูงมากสำหรับวงการศึกษาค่ะ
ครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดเป็นการทิ้งท้ายนะครับ ในเมื่อตอนนี้เราเห็นแล้วว่า เอ ไอ ช่วยออกแบบแผนการเรียนรู้รายบุคคลตามคำสั่งครูได้ แล้วก้าวต่อไปคืออะไร ลองนึกภาพว่า Ideal Plan ที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา มันไม่ได้เป็นแค่เอกสารแผนนิ่งๆ อีกต่อไป แต่กลายเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่มีชีวิตขึ้นมา สามารถปรับเปลี่ยนกิจกรรม หรือระดับความยากง่ายได้เองแบบเรียลไทม์ตามการตอบสนองของนักเรียนเลย หรือสามารถโต้ตอบให้คำแนะนำเบื้องต้นกับนักเรียนได้โดยตรง ปฏิสัมพันธ์สามประสานระหว่างนักเรียนครู เอ ไอ เนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรบ้างครับ
อืม เป็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ การที่แผนการเรียนรู้กลายเป็นระบบที่ปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็โต้ตอบได้หรือ Adaptive and Interactive Learning System เนี่ย น่าจะเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของการใช้ เอ ไอ เพื่อการศึกษาเฉพาะบุคคลอย่างแท้จริงเลยค่ะ ซึ่งมันก็จะเปิดโอกาสใหม่ ๆ ในการเรียนรู้ที่อาจจะไร้ขีดจำกัดเลย แต่ก็อาจจะสร้างความท้าทายใหม่ ๆ ในด้านการออกแบบปฏิสัมพันธ์ การรักษาความเป็นมนุษย์ในการเรียนการสอน แล้วก็การประเมินผลที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก ก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับผม เป็นประเด็นที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราเกี่ยวกับศักยภาพของ เอ ไอ ในการสร้างแผนพัฒนาการเรียนรู้รายบุคคล โดยมีลำไยเป็นกรณีศึกษา ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าการสำรวจข้อมูลชุดนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็จุดประกายความคิดใหม่ ๆ ให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ